คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC มาชม น้ำตกครับผมเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับ ที่น้ำตกก็อยู่ทางสระบุรีครับพี่น้องนี่ก็เป็นภายในวัดถ้ำโพธิสัตว์เด้อครับผมแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ได้ ถ่ายคลิปนอกสถานที่เนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ครับผมพักผ่อนหย่อนใจไปนำกันครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ แอดมินก็มาเชียร์ก็มีแนวทางของพระอาจารย์นะครับผมพระอาจารย์ หรือว่าหลวงพี่ปริศนานี่แหละครับผมครับ เดี๋ยวไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของ พระอาจารย์ หรือว่าหลวงพี่ปริศนาของพี่น้อง FC นี่นะครับผมสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมก็ ไปรับชมนำกันเด้อครับผมฝาก เป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับผมสำหรับเด็กหลวงพี่ก็ แม่นอยู่ครับผมงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะครับผม จับให้กับวิ่งบน007เต็มๆเลยครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางเลขหลวงพี่ปริศนาครับผม ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของหลวงพี่แอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพี่ปริศนาเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานพี่น้อง FC เก่ามาเชียร์ครับผมให้ได้โชคได้ลาภนำกันครับผมงวดวันที่1กรกฎาคม สิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะหลวงพี่ก็ส่งมาให้ในไลน์แล้วครับผมเดี๋ยวแอดมินเก่ามาเชียร์จะนำเสนอในลำดับต่อไปเด้อครับผมหอดหมักเดือยักษ์ครับ เป็นหมากอยู่ต้นเลยเนาะอยู่
หมากอีหยังค่ะท่านผู้ชมคือไปจับอยู่หั่น เนาะเฒ่า
โอ้ คือหัวหอมเลย แดง
เบิ่งต้น พูดอ่ะ พูดอ่ะ
ต้นใหญ่ขนาดเลยครับผม
เจ้ารู้จักอยู่บ่
เบิ่งหมากมันคือหมากเดือเสียดิ ได้บอกไปซื่อ
ป้าพาพี่น้องไปเบิ่ง
พามาเที่ยวป่าครับผมเทิงน้ำตกความ
ตัวเลข เบิ่งหินก่อน
เบิ่งตาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มีไหลลงไป ครับ เอาครับพี่น้องครับผมกับ นี่ก็เป็น บรรยากาศภายในวัด ถ้ำโพธิสัตว์เด้อครับผม ปูขาวองค์ใหญ่ครับผมพระพุทธเมตตาธรรมครับโอ้งามพี่น้อง ครับ อยู่หน้าผาพร้อมพี่น้องครับผม น่าสนใจนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้เด้อครับผมมีเทิงถ้ำมีเทิงน้ำตกครับพี่น้องครับ ลิงหลายขนาดเลยครับผม หยอกกันพร้อมพี่น้อง สะพานไต่รู้สึกว่าบริเวณนี้หน้าฝนนี่น้ำสิหลากมาเรื่อยๆครับผม ครับ ถามเด็กวัดเพิ่นก็ว่า 2-3 มื้อนี่ก็ น้ำป่าไหลมา
อย่า
เพิ่นเอาอาหารให้ตัว แย่งกัน โอ้หลาย เดี๋ยวพี่น้อง FC แอดมินก็มาเชียร์ก็จะพาไปเบิ่งความงามหรือว่าความอัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งนะครับผมภายในวัดเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ต้นไทรครับผมต้นไทรย่อยไทรงามนี่ครับพี่น้องเนาะครับ แผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่ขนาดได้ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ครับ งามบ่ครับผม นอกจากจะมีน้ำตกงามๆสวยๆแล้วก็มีถ้ำแอดมินก็มาเชียร์ก็นำเชียร์ครับต้องขออภัยเด้อครับผม นำเชียร์ กำลังขาบ่ดีครับผมเลยบ่ได้ขึ้นไปฮอดในถ้ำครับพี่น้องเนาะ ครับ เพราะว่าต้อง ขึ้นบันไดเทิงเขาขึ้นไปอีกครับผม ครับก็มี ถ่ายน้ำตกมาให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันแล้วก็ นี่แหละครับผม กกไทร ครับไทรงามไทรย่อยครับผม กับแพร่กิ่งก้านสาขาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะครับ ก็ พูดถึงไทรย่อยหรือว่าไทรงามแอดมินก็มาเชียร์ก็เคยอยู่พี่น้องเนาะ เคยไปศึกษาเล่าเรียนอยู่ทางโคราชพิมายครับผมก็ มี ไทรงามไทรย่อยคือกันพี่น้องเนาะอยู่ตรงนั้น ครับ ก็ถือว่า น่าจะ ใหญ่ที่สุดในของประเทศก็ได้ครับผม ไทรงามที่พิมายเนาะครับเนาะนี่ก็เพิ่งจะมาเห็น อีกครั้งหนึ่งครับผมก็อยู่ที่ ในวัดนี่ครับพี่น้องเนาะไทร ถือว่าก็ พี่น้องอาจจะบ่เคยเห็นครับผมถ่ายมาให้เบิ่ง กกไทร ย่อย อาจสิมาจากต้นแม่นี่ครับผมต้นแม่ แพร่ไป แล้วก็จิ ประมาณว่า ลงมาเป็นหากอยู่ตรงนี้หรือว่ามีอีกต้นหนึ่งอยู่นี่ ครับผมหรือว่าสิเป็นหากเพิ่นลงมาครับผม เป็นอย่างไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็แพร่ไปอีกครับผม แพร่ไปแล้วก็ไปยั่งเป็น กกอีกนะพี่น้องเนาะนี่ ครับ เป็นลักษณะของไทรเด้อครับผม นี่ครับผมแผ่กิ่งก้านจากต้นแม่ลงมาก็จะเป็นหากลงดินยั่งไว้ครับพี่น้องเนาะ เติบโต ไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็คือ บรรยากาศงามๆเด้อครับผมที่เอามาฝากพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ ก่อนที่เบิ่งแนวทางของหลวงพี่ปริศนาหรือว่าพระอาจารย์ที่น้ำเชียร์เพิ่นได้ลงไว้งวดวังหันเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กะนำมา ลงให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังครับผม ใส่งาม ใส่ย้อยครับ เดี๋ยวไป เบิ่งน้ำตกอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิเบิ่งตัวเลขหลวงพี่ ขออนุญาตถ่ายเด้อครับผมครับ เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็คือแนวทางเลขของพระอาจารย์หรือว่าหลวงพี่ปริศนาเด้อครับผม นี่พี่น้องงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบนศูนย์ครับ จับคู่ให้107 307ครับพี่น้อง2ตัว07ไม่ต้องกลับเลยครับผมเข่าเต็มเต็ม เลขล่าง หลวงพี่ปิดแต้มเดียวเนาะพี่น้องเนาะ93เลขออก92ครับผม เอามาเบิ่งงวดวันที่1กรกฎาคมกันเด้อครับพี่น้อง งวดนี้หลวงพี่กะ วิ่งบน8ครับผม3ตัวบน085 85 80 50ครับผม สำหรับล่างหลวงพี่ให้เก้าเด้อครับผมวิ่ง9ครับ2ตัวล่าง97 95ครับพี่น้องเนาะ หลวงพี่กะมีอาจติดเลขให้ก็คือเลขที่ติดบนก็มี8 9 4เด้อครับผมต้องมีให้เห็นในบน สำหรับเลขล่าง2 7 3ต้องมีให้เห็นในล่างครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับเพื่อได้โชคได้ลาภกับหลวงพี่ปริศนาครับผม ครับ เลขหลวงพี่บ่หลายหางเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอางวดว่างหันเข้าเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะสายบนครับผม งวดนี้หลวงพี่กับมั่นใจคือเก่าเด้อครับพี่น้อง FC ของหลวงพี่ปริศนาครับผม นอนรอรับตังค์เลยเด้อครับผมงวดวันที่1กรกฎาคมสุขูสุคนครับผมเอาพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมความงามของ บรรยากาศภายในวัด อีกเช่นเคยครับผม ครับนี่ก็งามเนาะพี่น้องเนาะเป็นหน้าผา ครับถามเด็กวัด อันชื่อว่าเขาสายลมเนี่ยครับผม ครับเพิ่นขึ้นไปปักธงเย็นสบายครับทั้งเทิง ครับนี่ก็เป็นภายในบรรยากาศภายในวัดธรรมชาติบ่ว่าน้ำตกบ่ว่าถ้ำพี่น้องเนาะหน้าผางามแล้วก็ ต้นไทรงามพร้อมครับพี่น้องและอีกหลายอย่างครับพี่น้องเนาะครับผม ครับก็จะมีเป็นคลองน้ำหรือว่าลำธารเนาะพี่น้องเนาะครับ ไหล ลงมาจาก ทางน้ำตกคุณนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเก่ามาเชียร์จะ พาพี่น้อง FC เดินทางไปนำกันครับผมครับ เดินทางไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง กับ น้ำตกเด้อครับผม ธรรมชาติล้วนๆเลยครับพี่น้อง ป่าเขาแล้วก็มี ฝูงลิงความครับพี่น้องเนาะลิงป่าครับ อาศัยอยู่ ครับ ทางหน้าจะเป็นน้ำตกเด้อครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผมที่แอดมินเก่ามาเชียร์ได้ ถ่ายหัวม่วนให้ นี่ก็จิพาไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผมก่อนปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะกับ น้ำตกอยู่วัดถ้ำโพธิสัตว์ครับผม ก็เห็นหอดตาน้ำแล้วครับพี่น้องเนาะ ที่ไหลมาจากซอกเขา ครับ ลงมาเป็นน้ำตก ลิงหน่อยก็หลายครับผม นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มา เที่ยวชมบรรยากาศความสวยงามครับผม เสียดายพี่น้องเนาะโอกาสหน้าสิพาไปเที่ยวถ้ำอยู่ครับผม ครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำครับ เดี๋ยวก็จิเดินทางพาพี่น้อง ไปเขาไปเบิ่งในถ้ำเพิ่นก็ว่างามคือกัน เทิงได้ยินข่าวว่าอยู่ในถ้ำเพิ่นก็มี เพิ่นนั่งเอาเลขพร้อมพี่น้องเนาะเดี๋ยว โอกาสหน้าเด้อครับผม กำลังขาบ่ดีปานใดครับพี่น้อง สวยงามดีครับผม ข้างบนก็ถ่ายมาให้พี่น้องเห็นแล้วล่ะครับผมนี่คือไหลเป็นน้ำตกมา ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์นำแนวทางของ พระอาจารย์หรือหลวงพี่ปริศนาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเลขเพิ่นก็บ่หลายหางแล้วพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับผมกับวันที่1กรกฎาคม65สุขุสุขคนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ